นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทดสอบการเขียนแบบนะครับอันดับแรกนะครับ ก็คือการวางกระดาษใน โต๊ะเขียนแบบนะครับ โต๊ะกระบะอันดับแรกนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าอุปกรณ์ก็คือมีไม้ทีนะครับ ไม้ที ก่อนที่เราจะ ติดกระดาษเราต้องเอาไม้ทีนะครับ ขนานกับ เส้นขอบโต๊ะเขียนแบบนี้ครับนี่ขนานนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ครับ เอาเทปใสนะครับ ติดนะครับ ติดทะแยงมุมนะครับ ครับติดนะครับ ต้องได้ฉากนะครับเราต้อง ได้ฉาก เสร็จแล้วเราก็มาติดด้านล่างนะครับ แบบ ที่เราจะเขียน แปะไว้เลย ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ เขียนเส้นแรกก่อนครับ คือเราต้องหาจุดกึ่งกลางก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าจุดตัดนะครับ ก็คือให้หัวไม้ทีนะครับ ขนานกับเส้น กระดานเขียนแบบนะครับ ขีดไปหนึ่งเส้นนะครับขีด ไป อันนี้คือเราหาจุดกึ่งกลางก่อนนะครับ อันนี้ก็ขนานนะครับ เส้น เราขีดออกมา มันจะได้เป็นแบบนี้ จะไปใกล้ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จุดตัด เรามาดูตัวต่อไปครับ ทีนี้พอเราจะเขียน อันนี้เขาบอกว่า อันนี้คือเราจะมาเริ่มจากจุดนี้นะครับซูมมาใกล้หน่อย จากจุดนี้นะครับ ก็คือเรามาสังเกตว่าเขาจะขึ้นมุมไหนนะครับ ก็คือเราใช้มุม30อันนี้เขาเรียกว่ามุม30นะครับ มุมนี้ขึ้นนะครับเราก็เอา ไม้ทีเป็นบรรทัดนะครับ ขนานแล้วก็เอา ฉากเป็นตัวเลื่อนนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเลื่อนไปเลื่อนมาให้เรา มาดูนะครับ ดูตรงเส้นนะครับ เราต้องให้มันตรงกับจุดตัดนะครับ ขีดเบาๆนะครับ ขีดขึ้นไปเลย ขีดไปเลย แล้วทีนี้เราก็กลับด้านนะกลับด้านนะครับ กลับด้านฉากนะครับ มาทำจุดตัดอีกครับ ขีดมา ฉะนั้นเราสังเกตเห็นว่าจุดตัดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ ต้องให้ตรงกันพอดีนะครับอันดับแรก นี้เราก็มาดูแบบนะครับ แบบเราอาจารย์วัดไปแล้วนะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ก็คืออยู่ที่ 65 มิลลิเมตรนะครับเราก็มาทำการวัดนะครับ ทำการวัดนะครับ 1 2 3 4 5 6 65เราจุดไว้นะครับ จุดไว้ นะครับ จุดไว้ ทีนี้เรามาทำดูอีกรอบนึง อาจารย์วัดไปแล้วว่าจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ก็คืออยู่ที่ 22.5 นะครับ ตัวนี้จะเท่ากัน 22.5 พอรวมกันแล้วมันจะได้ 65 นะครับ แล้วก็มาขีดทำเครื่องหมายอันนี้เขาเรียกว่ามุม 90 นะครับ มุม 90ขีดตรงขึ้นไปก่อนนะครับ ไปก่อนมุม 90 ทีนี้เรามาดูความสูงของตัวนี้อาจารย์ยังไม่ได้วัดเรามาดูนะครับความสูง 20 นะครับความสูง 20ความสูง 20เราก็มาวัดเลย พอได้ความสูง 20 เสร็จแล้วเราก็มาทำเอามุม 30 นะครับเหมือนเดิม ในการจุดตัดนะครับ ดังนั้นเราเวลาเราขีดเราต้องให้ตรงจุดนะครับ ไอ้ขีดลากเบาไปครับ ลากเบาไปเลย อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเราก็ทำจุดตัดเหมือนกัน ขีดไปเลยนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้มุม 30 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเรียกว่าจุดตัดเราก็ต้องขีดไขว้กันนะครับ โดยที่ขอบตัวนี้ต้องเท่ากันกับขอบตัวเขียนแบบนะครับ เราเลื่อนหานะครับ ขีดนะครับลากไปเลยนะครับลากไป ทีนี้ ความยาว ของฝั่งนี้นะครับดูแบบ จากตัวนี้มาถึงตัวนี้ ยาวอยู่ที่ 40.5 มิลลิเมตรเราก็มาทำการวัดนะครับ 10 20 30 40 45 จุดไว้นะครับ เรามาดูอีกตัวนี้ มันจากจุดนี้มาถึงจุดนี้มันอยู่ที่ 13.5 มิลลิเมตร เราก็มาวัดนะครับ 13.5 10 11 12 13อันนี้ก็เหมือนกัน 10 11 12 13.5 อันนี้ได้แล้ว เราก็มาขีดเส้นขึ้นไปนะครับตรงนี้ โดยใช้มุม 30 เหมือนเดิมนะครับ ลากยาวขึ้นไปเลยนะครับ ลากยาวขึ้นไปเลยนะครับ ลากขึ้นไป นี่ก็เรียกว่าเส้นร่างแบบนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็วัดลงมาครึ่งหนึ่ง10 มิลนะครับ พอ10 มิลเราก็มาขีดนะครับ ขีดมาเลยครับ ขีดตัดนะครับ อันนี้ก็คือขีดจุดตัดนะครับ เวลาเราขีดทุกครั้งเราต้องให้ หัวไม้ทีตัวนี้ขนานกับตัวเขียนแบบตลอดเวลานะครับ เรามาดูตัวต่อไปอันนี้คือเส้นล่างเสร็จแล้วเรามาวัดตัวนี้ 22.5 ทั้ง2ตัวนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น20นะครับเรามาวัด10 20 21 22จุดไว้10 20 21 22จุดไว้เรามาเช็คว่าจากจุดนี้มาถึงนี้มันถึง20ไหมนะครับเห็นไหมครับ20พอดีนะครับ พอได้เสร็จแล้วเราก็มาขีดเลยทีนี้ ขีดยังไงก็คือทำมุม90ทำมุม90ก่อนนะครับเท่านี้นะ ทำมุม90เบาๆนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็มาทำจุดตัด เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้มุม30ในการตัด ขีดไปเลยนะครับจุดตัด อย่างนี้ ที่เรามาดู อันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับมาดูยังไง มาจะลงเส้นทึบครับ ก่อนที่เราจะลงเส้นทึบนะครับเราก็ทำความสะอาดอุปกรณ์โดยผ้าก็ได้นะครับเพื่อที่จะชิ้นงานเราจะไม่เปื้อนนะครับ ตอนแรกเราเริ่มเส้นทึบก็เริ่มจากจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือจุดแรกนะครับ ขีดไปเลยครับขีด กดเบาๆนะครับแต่ต้องเข้มนะครับ พอเรากดแรงไส้ดินสอเราจะหักนะครับ นี่ก็เรียกว่าเส้นทึบพอเสร็จแล้วเราสลับข้างนะครับสลับข้าง นะครับก็คือได้2เส้นนี้แล้วนะครับได้เส้นนี้กับเส้นนี้แล้ว เราก็มาขีดเส้นนี้นะครับแล้วก็ขีดเส้นนี้ขีดเส้นนี้นะครับ เราก็มาทำมุม นะครับ เวลาเราขีดนะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์ คือฉากตลอดเวลานะครับ ต้องให้ตรงกับเส้นเดิมนะครับ ตรงกับเส้นเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือเส้นนี้ก็คือ10นะครับ นะครับตัวนี้ เราก็มาขีดดูว่ามันทึบเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือขีดเส้นนี้นะครับเส้นนี้ นี่ต่อไปเราก็จะมาขีดเส้นนี้นะครับ พอขีดเส้นนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ มันยาว 13.5 นะครับ 13.5 เรามาเช็คดูนะครับ10 11 12 13 นะครับ จุดไว้ อันนี้ก็เหมือนกัน 10 11 12 13.5 มันจะเหลืออยู่ที่18นะครับ เหลืออยู่ที่18ก็คือเห็นไหมครับ18นะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาขีดเหมือนเดิม อันนี้ก็คือเส้นล่างนะครับ ตัดไว้นะครับ ขีดเส้นทึบลงไปนะครับ ตัวนี้ลงไป ส่วนเส้นนี้ไม่ใช่นะครับ อาจารย์ลบออกก่อนนะแป๊บนึง ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาขีดนะครับ ขีดทำมุมอีกนะครับโดยใช้มุม30เหมือนเดิมนะครับ จากจุดนี้นะครับจากจุดนี้ มาถึงจุดนี้นะครับ มันจะตรงกันหมด ตรงแรกนะครับเราเขียนเส้นล่างก่อน พอขีดเส้นล่างเสร็จนะครับ ขีดเลยนะครับ เพราะนะครับเพราะว่าเส้นนี้ เราขีดไปแล้วนะครับตัวนี้เราขีดไปแล้วนะครับ พอเรามีเส้นล่างเราขีดไปแล้วนะครับจะเท่ากันส่วนเส้นนี้เราก็มาขีดเส้นที่2จากเส้นนี้มาถึงตัวนี้นะครับ เส้นล่างก่อนนะครับขีดเลยนะครับอย่างนี้ นี้นะครับพอได้เสร็จแล้วเราก็มาขีด ตามเส้นนะครับ อาจารย์ขีดเส้นหนึ่งก่อนนะครับ โดยจาก จุดนี้นะครับมาถึงตัวนี้โดยขนานกันนะครับ เรามาทำจุดตัดเลย พอได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาขีดอีกนะครับตรงนี้ ขีดลงมา เป็นจุดตัดลงมาอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จุดตัดลงมา ทีนี้เรามาดู เส้น10ยังไง นะครับเรามาดูเส้นนี้นะที่เรียกว่าเป็น10นะครับ เราขีดขึ้นไปเลยไม่ต้องวัดดีก็ได้นะครับ ขีดตัดขึ้นไปเลยนะครับ ฉะนั้นเราสังเกตเห็นว่าจุดนี้ ไปถึงตัวนี้มันจุดตัดกันพอดี นะครับ พอได้เสร็จแล้วเราก็ตั้งขีดตั้งลงมาเลย นะครับ เลยกันเลยนะครับตรงนี้นะแล้วขีดจุดตัดไปเหมือนเดิม ก็ขีดไปเลยครับ ตอนนี้เราก็มาจุดตัด มุมนี้นะครับมุมนี้ในการขีดจุดตัด นะครับ นะครับ นี่เราก็มาขีดอีก เราใช้มุม30นะครับ ตอนนี้อาจารย์เขียนผิดนิดนึงนะครับมันต้องเอาเส้นใหญ่นะครับ ส่วนเส้นนี้เราลบออกนะครับ ตอนนี้ลบออกนะครับ เส้นนี้มันหายไปแล้วก็มาขีดเพิ่มนะครับ เรามาดูนะครับ ก็จะเหมือนแบบเลยนะครับเหมือนตามแบบเลยซูมไปใกล้นะครับมาดูตัวนี้ที่เราเขียนนะครับ จะเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ครับผมครับ